สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะจ๊ะอิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวคนไหนละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็จัดทีเด็ดนะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่าง พี เอช วี ไฮโอเฟนพบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะคู่นี้นะเตะกันในเวลานะคะ ตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะคู่ที่สองนะคะเป็นคู่ระหว่างนะคะบาร์เซโลนาพบกับทางด้านอตาลันตาคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง พี เอช วี ไฮโอเฟนค่ะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเกมนี้เตะกันที่สนามฟินริปสตาดิโอนเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าผลงานนะคะที่ทั้งสองทีมนี้นะคะเคยเจอกันมานะคะห้านัดหลังสุดถือว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างลิเวอร์พูลที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงนะคะเพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดกันเลยทีเดียวนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สิบเดือนสิบสองปีสองพันที่แปดนะเอ่อก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะคะที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปที่สามประตูต่อหนึ่งค่อนข้างจะนานมากกันนะส่วนนะคะฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านค่ะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมีทรงเพราะว่าเกมในบ้านนะคะเป็นการชนะไปสามเสมอไปสองและก็ยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่สามประตูต่อสองค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะอย่างลิเวอร์พูลนะคะผลงานนะโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้แค่หนึ่งนัดนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่าง พี เอช วี ไฮโอเฟนก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านเจ้าบ้านค่ะอย่าง พี เอฟ วี ไฮโอเฟนค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบสิบน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคนะของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะหนึ่งคูณสอง ที่ณตอนนี้นะเขาเปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะอย่าง พี วี ไฮโอเฟนที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสองหนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตลาดของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดเจ็ดเก้า แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดสองหนึ่ง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนนะทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดเก้าหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดหกสอง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดแปดเก้า แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหกสอง แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมาเตะก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี นะคะท่านใดอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลในกลุ่ม วี ไอ พี ของอิงดาวได้นะที่จะมาแลกเปลี่ยนทัศนะบอลให้อย่าง ตรงไปตรงมากันเลยทีเดียวถ้าสนใจก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างที่จะไหลลงมาแบบนี้ยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลแต่สมาชิก เอฟ ซี นะคะต้องมีคำถามกับอิงดาวอย่างแน่นอนว่าอ้าวอิงดาวในเมื่อนะคะลิเวอร์พูลมันเปิดมาจ่ายน้ำค่อนข้างที่จะไหลล้นแบบแบบนี้ทำไมอิงดาวถึงเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลอิงดาวเลือกเชียร์เพราะว่าเรทราคาน้ำนะคะ ของทางด้านแฮนดิแคปมันค่อนข้างไหลลงมาแบบนี้แล้วไหลลงค่อนข้างเยอะคู่นี้อาจจะทะแม่งทะแม่งแต่ยังไงแล้วถ้าสมาชิก เอฟ ซี เหมือนทำนองว่าอืมยังสองจิตสองใจกับเรทราคาหน้าบอลยังไงคู่นี้อิงดาวให้เลือกจิ้มไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมที่สามลูกควบสามลูกครึ่งเพราะว่ายังไงคู่นี้น่าจะมีสกอร์ต่ำอย่างแน่นอนค่ะสำหรับนะคะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ หน้าบอลไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลแต่ให้จิ้มไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมที่สามลูกควบสามลูกครึ่งกันด้วยสำหรับคู่แรกของเรานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวได้หยิบยกมาให้นะคะก็เป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับทางด้านอาตาลันตาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบาร์เซโลนาค่ะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างอาตาลันตานะคะต้องบอกว่าเกมนี้เตะกันที่สนามโอลิมปิก โอลิมปิกยูกอมปานีเวลาตีสามตรงสถิติของทั้งคู่ยังไม่เคยโคจรกันมาเลย เกมนี้เป็นเกมแรกที่พวกเขาได้โคจรมาเจอกันนะฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านค่ะนี่เลยนะคะต้องบอกได้เลยว่าเกมในบ้านนะคะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาห้านัดหลังสุดก็ยังทำผลงานค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่แต่สองนัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้หลังสะดุดพ่ายท่าแพ้ไปสามนัดรวดสองนัดล่าสุดก็เรียกนะคะขวัญและกำลังใจกลับมาได้นะคะเป็นการเก็บชัยชนะมาได้สองนัดติดต่อกันเลยทีเดียวส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างอาตาลันตาค่ะผลงานนะคะโดยภาพรวมนะคะกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าเขายังไม่แพ้ใครเลยอ่ะเป็นการชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างอาตาลันตาพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างบาร์เซโลนาที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคานะคะครึ่งควบลูกขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบสิบค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดหกสอง แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างอาตาลันตาค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมานะเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดแปดศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสมัยนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดหนึ่งแปด แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดแปดศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างอาตาลันตาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สี่จุดสองสี่ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสมนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดศูนย์เก้า แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลนะ ขึ้นนะไปที่เรทราคา สี่จุดสองสี่ แบบนี้โอกาสทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมาเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่สองค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูนะคะจากเรทราคาน้ำณตัวนี้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะเรทราคานะเปิดมาค่อนข้างที่จ่ายน้ำนะคะค่อนข้างที่จะจะ ขยับไหลขึ้นนะคะค่อนข้างเยอะแบบนี้ยังไงเกมนี้อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันตาเหลือแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวครับมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง นะคะอิงดาวหยิบยกมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำนะคะวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคู่แรกนะอิงดาวนะขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะคะเอ่อเลือกจิ้มนะไปที่เลทราคานะคะครึ่งควบลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะติดปลายนวมนะที่สกอร์ต่ำเต็มราเต็มเกมที่สามลูกควบสามลูกครึ่งกันมาด้วยสำหรับคู่แรกแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างอาตาลันตาค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคานะคะครึ่งควบลูกค่ะแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวครับมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะไว้อีกนิดนึงเลยค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่อง ทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ากดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดสวนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะนะ ก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้นะคะนอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะคะทีเด็ด ส่วนบอลนอกช่องนี้ของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยทัศนะบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้ค่ะในกลุ่มนะคะอิงดาวก็จะมีนะคะจัดทีเด็ดนะคะเน้นๆเต็งๆให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าจะมีแค่อิงดาวคนเดียวนะยังมีนะคะเหล่าระดับเทพหลายท่านกันเลยทีเดียวถ้าสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับอิงดาวก็สามารถทักเข้ามานะคะพูดคุยสอบถามได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ตามรับชมกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ